ตุลาปี 2566 นะครับ พอแต่งต้นเสร็จ ช่วง บุญกฐินนะครับ ช่วงออกพรรษา ผมก็ให้เขามาแต่งต้นนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ย PK กระสอบสีส้มนะครับบำรุงนะครับ โดยใช้เคมีดึงออกมาก่อน ดึงยอดออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ก็ ใช้ปุ๋ยเคมีให้ดึงยอดออกมาเสมอปุ๊บ ช่วงบำรุงใบให้ใช้กระสอบสีส้มปูพื้นเลย นะครับ ปูทิ้งไว้เลย สารอาหารมัน จะยาวนานนะครับ2-3 เดือนนะครับสำหรับปุ๋ย PK นะครับ ถ้าเคมีก็15 วันก็หมดแล้ว แต่ PK ยาวเลย นะครับ ช่วงเตรียมยอดในการราดสารนะครับ ผมก็จะ ฉีดนะครับ My Power Set นะครับ3ชุดนี้นะครับ ฉีด3ครั้งนะครับ โดย ใช้ 052 บวกกับตัวนี้เป็นหลักนะครับเพื่อที่จะกดยอดไว้ยอดเดียว นะครับ เพราะว่าลำไย500ต้นนี่ ถ้ายอดที่2เลยมันจะชนกัน เราต้องเอายอดเดียวให้ได้นะครับ โดยนะครับฉีด My Power Set 3รอบ บวกกับ 052 34กดไว้เลยนะครับ กดให้มันอั้นไว้ให้ยอดให้มันอั้นเลย นะครับ เราก็วางแผนในการราดสารนะครับลงเปิดสิงหาเราก็จะราดประมาณกลางมกรานะครับ เราก็ทำยอดมาเรื่อยๆ นะครับฉีด รักษาหนอนรักษา ยอดโดยใช้ชุดนี้ นะครับ เป็นตัวหลักนะครับ กับพวกยาฆ่าแมลงนะครับ พอได้ปุ๊บเราก็ ทำสารเลยนะครับ โดยไม่ม่านทำสารผมไม่มีค่อยมีเวลานะครับ ผมรับราชการทหารอยู่ ผมก็ช่วงจังหวะพักแล้วก็มาช่วยเขา นะครับ ช่วงจังหวะ ฉีดยาก็มาช่วยเขาบางทีก็จ้าง นะครับ เวลามีน้อยเราก็รันมาให้เขานะครับ วันนี้ก็ก่อนลงค่ายก็ลงไปฝึก2 เดือนก็มาช่วยเขา นะครับ เพื่อที่จะให้มัน ฉีด ผสมเทียม โดยใช้ตัวนี้เป็นหลักเหมือนเดิม แล้วก็เอายาท้องตลาดมาผสมเทียมตัว2ตัว นะครับ แล้วก็พวกยาหนอนนะครับ แต่ตัวนี้เป็นหลักนะครับ เพราะว่าดูก้านช่อนะครับ มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่สุดนะครับ เพราะว่าได้2 เดือนนะครับ2 เดือน60 วันนะครับ วันที่16นี้นะครับ15พรุ่งนี้16ยังไม่ครบ2 เดือนก็จะเริ่มบานนะครับลำไย2 เดือนมันจะบานหมด นะครับ3 เดือนมันจะติดลูกหมด นะครับ4 เดือนก็จะเป็นการแต่ง ก็ลักษณะนี้ทำเป็นเซตเซตเซตไป เราก็จะใช้ตัวนี้ฉีดยาวๆเลยนะครับ ตั้งแต่ ราดสารนะครับราดสารแล้วก็ฉีดเปิด ใช้ตัวนี้ยาวๆเลยนะครับ ครึ่งๆแล้วก็15แคปซูลสูตรของพี่นพนะครับพี่บุญโดมแนะนำมา เพราะว่าแม่บ้านเขาก็เป็นสมาชิกอยู่ นะครับ แต่ผมก็ ให้เกียรติแม่บ้านเขา นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใบนะครับ มันออกดอกใบมันก็จะ ยังอ่อนอยู่ พอฉีดไปเรื่อยเดี๋ยวใบก็เข้ม ใบเข้มปุ๊บพอลูกมันติดปุ๊บมันก็จะเลี้ยงลูกได้ดี ก็ลักษณะนี้พวกโรคพวกอะไรมันจะไม่ค่อยมีครับ ใบมันจะมัน นะครับ ช่วงนี้นะครับ ใบไม้ ปากใบมันจะปิด กลางวันปากใบจะปิดเพื่อการปรุงอาหารนะครับ ปรุงอาหารนะครับ กลางคืนปากมันจะเปิด นะครับ การให้น้ำก็เหมือนกันปัจจัย ผมก็จะให้กลางคืนนะครับ ถึงเที่ยงคืน แล้วก็ตี 4มาให้อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่ให้พืชมันดึงขึ้นนะครับ ช่วงนี้พืชกลางวัน พืชจะไม่ดูดน้ำนะครับ เพราะว่าเขาปรุงอาหารอยู่ นะครับเพราะปากใบมันปิด กลางคืนถึงจะให้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกก็ดีหน่อยดวงดี ก็ถือ นะครับถือว่าโชคดีขอบคุณมากครับ